បាទ សួស្តីអ្នកគ្នា สวัสดีครับผม วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังครับ មកច្រៀងឲ្យស្ដាប់เด้อ ชื่อเพลงเลยนะ บุญหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย ขอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยบ่มีเลยท้อ อยู่มันคนจน ขาดคนจริงใจ ความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยา มุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้ว พ่อขององค์ใหม่ สายทองงามเต็มที่ อยู่บ่ร่มเย็น อยู่ในความมหาเจดีย์ เป็นศูนย์ใจภาชี เป็นที่ได้ ร้องผิดร้องถูกครับผม เพราะว่ายังไม่คล่อง <laughs> ฝั่งนี้ก็ปลาเด กับข้าวมันที่เสาข้าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกบันดาล สิ่งที่เคยเป็นที่คิดให้ทำ ฝันของพ่อให้ช่วย ที่เคยทำ เจ็บที่เคยโดน คน ฐานะที่ยังล้มป่วย อ้อนรถช่วยชี้ทาง ครับผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนอย่าด่ากันเด้อครับ <laughs> ร้องบ่ค่อยชัดเด้อ ครับ សុខសប្បាយអត់អ្នកនរគ្នា កុំភ្លេចติดตาม សូ Subscribe សូ Like ម្នាក់មួយផងបាទ ครับผม ฝากติดตามนำเด้อ ตั้งนะโมสามจบ ว่าด้วยคาถา โอ้ มนต์เหรียญจนจนคืนของ สมเด็จนา ปัดเป่าความจน ขอพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ที่เคยกับเขาบ้านนา ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกบันดาล สิ่งที่เคยติดที่คิดให้ทาง ทุกคนวอนขอให้ช่วย โอ้ เล่นน้ำ โอ้ ดูดิ อุ้ย นมขาวจั๊วะเลย เอ้ย ปาดโธ่ ฝรั่งเลยนะ ขอบใจเด้อ สักเพลงนี่
เอาเลย กดเลย
รอแป๊บเด้อ เดี๋ยวผมจะ ข้างล่างมันจะเป็นตึกคอนโดที่ว่านมใหญ่ๆ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เขาเล่นน้ำ เขาเล่นน้ำ เออ ทะลึ่งเลยเรา ขอบใจเด้อ เดี๋ยวจะร้องเพลงขอบใจเด้อให้ฟังครับผม แป๊บ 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 ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ไปได้เด้อ เจ้าไปไสก็ไป ข้อยอยู่ผู้เดียวก็ได้ <laughs> เฮาเข้าใจ เลิกกันเถาะ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ ที่ปลอบใจยามบ่มีไผ ออกใจเหงาๆ แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ เมื่อคุยคุยแล้ว วก็หายเสียใจอยู่เด้ ຖືກເທຕອນເຮົາຮູ້ສຶກດີ ແຕ່ເພິ່ນໄປບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຈັກຢ່າງ เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็ຮູ້ສຶກเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ຍ້ອນວ່າໃຈງ່າຍ ພໍຊິຮັກໃຜກໍໃຈອັກເສບ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ມາເຮັດໃຫ້ເຜີ ຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນສຳຄັນ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบถิ่ม เขาบ่ได้เสียดาย เขาก็เก็บเอามาปลื้ม อ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้ โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง
បាទ เพลง ขอบใจเด้อ เด้อ បាទ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมចុចមេដៃให้คนละคนเด้อ កុំភ្លេច កុំភ្លេច បាទ ហ្នឹងហើយ សម្រាប់ HEUY Channel ไม่มีอะไรทำ ร้องเพลงให้ฟัง เพราะไม่เพราะก็แล้วแต่ฟังครับ
ເທຕອນເຮົາຮູ້ສຶກດີ ແຕ່ເພິ່ນໄປບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຈັກຢ່າງ เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวัง นั่งซื่อๆ ก็ຮູ້ສຶກเจ็บ เจ็บบ่เคยจำ ຍ້ອນວ່າໃຈງ່າຍ ພໍຊິຮັກໃຜກໍໃຈອັກເສບ เขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ມາເຮັດໃຫ້ເຜີ ຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນສຳຄັນ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบถิ่ม เขาบ่ได้เสียดาย เขาก็เก็บเอามาปลื้ม อ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้ โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ມາເຮັດໃຫ້ເຜີ ຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນສຳຄັນ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบถิ่ม เขาบ่ได้เสียดาย เขาก็เก็บเอามาปลื้ม อ่านไปยิ้มไป ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົານັ່ງໄຫ້ ໂດຍທີ່ໂຕບໍ່ໄດ້ຄິດຫຍັງ ຂອບໃຈເດີ້.
ຂອບໃຈໂຕອີ່ຫຼີ
បាទ ហ្នឹងហើយ ថ្ងៃនេះចេញពីរបទទេបាទ ហ្នឹងហើយ សង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលស្ដាប់ ជួយចុច Subscribe ទាំងអស់គ្នាផងបាទ បទ ขอบใจเด้อครับ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมไปติดตามเพลงขอบใจเด้อด้วยเด้อครับ โปรโมทให้ครับผม ครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ให้เฮาด้วยเด้อ ครับผม งั้นก็เจอกันวิดีโอหน้า เจอกันรอบต่อไปครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ